นี่ครับผมสวัสดีครับผมจอห์นลุงเดียนะครับทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิงนะครับผม ถึงเวลาแล้วครับโวยวายดังหลันเลย ติดแล้วทีนี้ เอามาเร็ว ร้อนเกินครับผมดูครับ ร้อนแบบว่าหมู่นอนหน้าใจ ต้องเอาน้ำ ผ้าชุบน้ำนะครับผมเจ็ดตัวเจ็ดไร่ตลอดเวลานะครับ ให้เขานอนนะครับอยู่กับปานาง ร้อนจะปั้วไปเลยครับ เอามาอีกหนึ่งนอครับ เสียโด นี่คือแกงน้ำไม่อาบนะครับ อืม อืม เสียโดก็ร้อนเกินเลยนะครับ จำเป็นต้องอาบครับ <laughs> ไปแล้วเสียรอบเดียวบินแล้ว อืมฮึ <laughs> อืม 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 เอ็นน้องอาบไปกับอาบกันหนึ่ง วิ่งป่านน้ำครับผม เอ้าเร็วอึ๊บ เข้าที่ไป ลุย ตุ้มไป เออ คลายร้อนครับคลายร้อน มา อืมไปแล้วครับลูกปีโด น้ำไม่อาบ ปานน้ำช่วมเดียวไปแล้วอืม อืม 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 มันร้อนเกินครับ อืม ร้อนแบบ เอฟ ซี เอ้ยร้อนปวดหัวร้อนปวดไม่ตุกเลยครับ นี่ขนาดมีหน้าครับผมนี่ถ้าเมษาจะขนาดไหน ร้อนไม่ร้อนเปล่าครับร้อนลมไม่พัดเลย ดู เอฟ ซี ครับ ใบไม้หนิงสงบ อืม อืม คุณหมอได้อัดคลิปส่งอ่า อาการของบุญรอดมาเลยนะครับเดี๋ยวให้ปานางลงนะครับแล้วก็ ลงคลิปให้ เอฟ ซี ดูนะครับผม ก็เป็นอะไรที่ว่าดี เห็นแล้วครับโอเคครับเดี๋ยวให้ป้านาง เป็นคนลงคลิปนะครับผมนะ ป้านางเป็นคนอัปเดตไอพีดู ไม่ไปน้องไม่ไป อืม เอออย่าไปบอกเสียด้วยเออ ไปตาไอ้ข้าวจัดการเอาแล้วแหละเออมาเร็วมา มาเร็วเสียมา เอา เอาระวังเข้าที่ไปเร็ว ชอบกับดีดี้กับน้ำ นี่ <laughs> นี่เก่งอ่ะน้องเก่งน้องเก่งอ่ะ เออปั๊บ <laughs> อืม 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 เออปล่อยเสียไปแต่น้องอืม จะไปกวนตรงนู้นแล้วครับผม อืมอย่าไปกวนไอ้ก้าวหลายเดี๋ยวก็ อืม อืม เอาตูมอีกไหม เอาอีกไหมเอาเข้าที่ไปเร็วเออไป เข้าที่ ระวัง ไป เออ ไกลนะครับตอนนี้โยนไกลนะครับไม้อันนี้ปักอยู่เกือบครึ่งบ่อเลยครับกลางบ่อเลย อืม อืม ได้ยินเสียงก็ว่ามันกับเหนื่อยนะครับเสียงอ เออเป้ ปั๊บ อืม อืมเออเออเอามาเออเอามา อืม เอามาเออเอามา อืม จอบไหม เอาไปได้เหรียญทองนะ นะปีนี้นะ ก็ใจไหม เอาได้เหรียญทองนะ อ่า เอาไว้ได้เหรียญทองนะดีๆนะ นี่กับเหงือกเศร้านะครับ ส่งเข้าประกวดจากหนองคูซิตี้ เอาได้เหรียญทองเลยน้องนะ เดี๋ยวรักปักนะครับแต่ปานางอัปเดตอาการใน เกี่ยวกับน้องบุญรอดนะครับผมนะ นี่ปานางพูดไม่ออกครับผมร้อน ร้อนด้วย อืม ถึงพอดีดีๆโวยวายครับ ปวดท้องด้วยครับผม ปวดจี้ปวดเออปวดได้ก็นะครับผมแล้วก็ถึงเวลาก็ว่ายน้ำก็ร้อนก็ครับ กลายร้อนได้ก็ เอาอีกไหม เอาอีกลุก เร็ว เตรียมตัวเร็วเข้าที่ไป เร็วเข้าที่ เร็ว เร็วไป มองพร้อมยังไป ตุ้ม ความน่ารัก ความน่ารักก็ อุ้ย มา นี่ อืม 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 อืมเดี๋ยวสักทีเออ เออ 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 เอาอีกอ่ะเอาอีกอ่ะเดี๋ยวพักเหนื่อยก่อนน้องพักเหนื่อยก่อน เออพักเหนื่อยก่อนนะ เออนอนเล่นงานบนก่อน เออกับมีลมมั่งเถิดไม่ไหวเลยอ่ะ ร้อนเกินครับผม ร้อนจนไม่รู้จง บรรยายปลื้อแล้วครับ แล้วก็ไม่ต้องตาม เอฟ ซี แล้ว เพราะว่าแต่ปืนตีก็คงจะไม่แตกต่างกันครับ ตอนนี้ในหัวสมองคิดได้อยู่ดังเดียวกับผมว่าเจน้ำตก อาบน้ำตกไปยามีน้ำตกที่ไหนที่มันร่มรื่นช่วยๆมั้ง โอ้ยไม่ไหวครับ ถึงห้องแอร์กระจายว่าชอบนั่งหน้าครับ ห้องแอร์เป็นอะไรที่ไม่โตกับหลงเดียเลยครับผม เป็นอะไรที่ว่าพอนอนไหนถึงตื่นมาถึงเช้าเช้าเหมือนกับ ไม่บายตัวครับผม ยังแต่ว่าไปเจอนะครับห้องแอร์สมมติเราไปนอนรีสอร์ทได้แบบนี้นะครับ ถ้าไปเจออ่ารีสอร์ทไหนที่ว่ามีแต่แอร์ถึงก็ไม่ทำ ช่องระบายอากาศได้กันนะครับโอ้ยยาเรียบร้อยเลยสภาพกับตื่นมาเช้าๆ เหมือนค่ายเลยนะครับ เป็นอะไรที่ว่าไม่ชอบที่สุดครับ ไม่ คือถ้าไม่ร้อนจริงๆก็คือ ไม่ไม่เอาครับผมยอมนอนพัดลมหรือว่านอนนี่อากาศ ธรรมชาติดีที่สุด เหนื่อยยังหายเหนื่อยยัง อืมหายเหนื่อยยัง ฮะ เอาอีกไหม <laughs> อ่ะกับผมสำหรับคลิปนี้แค่นี้นะครับเดี๋ยว อัปเดตอาการน้องบุญรอดให้ป้านางนะครับ ไปดูได้นะครับในช่องป้านางนะครับ เดี๋ยวป้านางจะอัปเดตอาการให้ดูนะครับผม ตอนนี้ทุกคนทั้งน้องอุ๋งอิงอะไรก็ตื่นแล้วนะครับผมมันร้อนเกินกับตึงนอนน้องเอก็ ก็ตื่นมานั่งมาได้นะครับ ก็ทำเพลงจอมเพลงไว้เล่นๆพักหนึ่งแล้วครับตะกี้แต่ไม่ไหวกับมันร้อน แม่หักบุรีรัมย์ได้กลับมานะ เรียบร้อยแล้วนะครับผม วันนี้เดี๋ยวน้องมีเล่นที่ไหนสุรินทร์ว่าที่ไหนครับผม ถ้าจำไม่ผิดวันนี้ พอดีไม่ได้ดูโปรแกรมครับผม มัวแต่ปรำกับเด็กๆแล้วก็ น้องบุญรงบุญรอดได้เมื่อคืนกับกลับมาครับ ช่วยป้านางดับกล้องโน่นนี่นะครับผม กันลับ เอาครับผม เราคลิปนี้แค่นี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับอย่ากดคำโฆษณานะครับผมกำลังใจเล็กๆน้อยๆทีมหลังบ้านนะครับช่องโรงเรียนนะครับช่องเล็กๆอ่า นี่ไปได้ถือกันนมให้เด็กๆกินกัน ผู้เจ้ากับปานางถือไข่ ไข่ต้มนะครับ แล้วก็ถือหมูปิ้งถือ โครงไก่แต่ไม่ใช่ถือข้องอ้วนนะครับถือข้องอีกเจ้านะครับ น้องอ้วนไม่มานะครับวันนี้ ทุกวันครับ และส่วนตับไก่ที่เอฟซีบ้านคือ แม่น้อยซื้อมาแล้วนะครับเมื่อคืนนะครับกลับจาก ร้องเพลงนะครับกลับจาก นั้นก็ได้แวะซื้อนะครับตั้งหมูปิ้งตั้ง ตับไก่ตับไรนะครับผม เพื่อต่างคนกันเนี่ยก็เพื่อน้องๆที่กล้าด้วยครับผม ก็ขยับมากินไปเรียบร้อยแล้วนะครับผม สำหรับคลิปนี้แค่นี้ครับผม เดี๋ยวไอดีดีเล่นน้ำอีกสักรอบเอามาเอาเร็วมาเอาอีกรอบนึงมาเอาไปเอาเร็วนะปิดทริปเลยเลย เดี๋ยวเอาไปเลย เข้าที่ระวังไป ไกลเลยเดี๋ยวนี้ตุ้ม ไกลเลยครับเดี๋ยวนี้เลยลักไปอีก <laughs> ดูดิเขาจะกล้าไหม นู่น ไปไปตุลุดตุลุด น่าสงสารครับ นั่นเออไม่เป็นไรครับเราให้เขาเก่งครับ ดูดูโอ้ยโอ้ยโอ้ยเอาไว้ได้เอาไว้ได้มาอุ้ยอุ้ย อุ้ยเอาเร็วมามาเออ เก่งครับเก่ง มาเออ เออ กว่าจะถึงฟังไกลก็ไกล หมดแรงหมดสภาพ เออ เป็นไง หายร้อนยัง ดูครับความขี้เล่นความขี้เล่นของน้องเนาะ อืมอืม ขี้เล่นจนว่าทุกคนรำคาญครับ ไม่ใช่รำคาญได้มันกระโดดกอดมันกระโดด อะไรอะไรอะไร ฮะ เอาครับผมแล้วคลิปนี้แค่นี้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับผม